สวัสดีค่ะ วันนี้มาเบิร์นไขมันกับแม่กาวกันค่ะ เจ็ดท่าห้านาทีแบบต่อเนื่องเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง สี่สิบวินาทีค่ะ สนุกไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ต่อท่าที่สองต่อเลยค่ะเพื่อนๆ สี่สิบวินาทีเช่นกันค่ะ สนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ ต่อท่าที่สามกันเลยค่ะ ท่าที่สี่กันเลยค่ะ ต่อด้วยท่าที่ห้ากันเลยค่ะ ต่อด้วยท่าที่หกกันเลยค่ะ โอ้ยแม่ผิดท่านิดหน่อยขออภัยด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ สี่สิบวินาทีค่ะ สนุกไปด้วยกันค่ะ ต่อด้วยท่าสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนๆ สนุกไปกับแม่กาวกันค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ